สวัสดีค่ะ วันนี้กินง่ายอยู่ง่ายจะมานำเสนอเมนูผัดวุ้นเส้นแบบง่ายๆนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่รื้ออุปกรณ์ในตู้เย็นนะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้อุปกรณ์ในการทำผัดวุ้นเส้นของเรานั้นจะมีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะก็คือเอากระเทียมมาเจียวก่อนนะคะ เราเจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ เราจะใช้เป็นหมูสับนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเนื้อหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เราก็จะตอกไข่ลงไปเลยค่ะ เราขั้นตอนนี้นะคะ เราจะแยกกันผัดก่อนนะคะ ระหว่างหมูสับกับไข่นะคะ ค่ะ เมื่อไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะผัดหมูรวมกันไปเลยค่ะ เราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ เครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำตาลค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ก็จะมีซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ อันนี้ใส่เพื่อเป็นการเติมสีสัน ผัดรวมกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราผัดวุ้นเส้นกับเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่แครอทนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ อันนี้เราจะผัดแค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะโรยหอมซอยลงไปนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นนะคะ